โดยพระอาจารย์สำรวยชินทัตโตแสดงหน้าที่แทนประสกเศรษฐีผู้ใจบุญ พระอาจารย์มหาพิมพาธรรมทินโนแสดงหน้าที่แทนสีกาพัญญาของประสกเฒ่าผู้เศรษฐี และพระอาจารย์ทองดาโชติปัญโยแสดงหน้าที่แทนพระธรรมเสนาบดี หรือในนามแฝงว่าหลวงพ่อสุธรรมผู้มากไปด้วยปัญญา โอกาสแรกนี้ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลาย สดับเสียงแหล่เทศของท่านพระอาจารย์สำรวยชินทัตโต วานาทีแท่นประสกเศรษฐีผู้ใจบุญสืบต่อไปณกาลบัดนี้
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะ โตสัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ฟังบทเลื่อมประเดิมเสียงอีสานภาคฝากคำก่อนบอนเมืองพระเดียงและเทศนา แม่ยายเอ้ยน้ำฝนหยาดจากท้องฟ้าชะโลมลังดอกลงดินทรณินโลกไก่กระสุมเลืองผิวเพื่อน สาธุผืนภูมิไตมโนใสเจ้าซอยเสือนพึกษาชาติระดาษพื้นขจีดัวเจ้าปงเขียว แสงพระธรรมศาสตร์เกี่ยวดอกความแผ่นพื้นไต ไฟเพื่อนดวงธรรมชำอุลาสดชื่นคือดังพื้นพรมห้องขันโลกาโลกลุ่มซุ่มเสมอโดยน้ำอันฝนย่อยหยาดลุง มือนี่โยมผู้เพิ่นได้เป็นองค์ได้ตั้งแต่งสินทานก็จิตการกองบุญให้เกิดคุณหนุนช่วยฉันก็ดีใจด้วยโมทนาให้สมมาตรญาติพี่น้องทุกทวนนาก็คือดามเจ้าดังกัน เจตนาทุกท่านนั้นบ่ผันแปรแปรปวนน้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่หวนลำพึงลำลึกต่อพระธรรมเสมอนามจังในมนต์เอาขาเทศนาภายโพธสดที่ผลเกิดแล้วพระคุณแก้วแก่นพระธรรม สาพระสังธรรมรสูชินาติรสพระธรรมนั้นเลิศล้ำยิ่งก็ลดทั้งปวงดวงหัตถภูมิแสงเลิศวิไลใสเมา ขอให้สาธาเจ้ามโนใส่สอยเสือนขอให้ฟังบูดภาคเพื่อนฉันเสียว กาวทะเลงนั่นละน้ำนะ สาธา เออจังว่าโอกาสนี้เทศนาเข้าท่องเรื่องบังก่อนเนื้อมาที่จับบอนเบื้องประสบเท่าเล่านิทาน ขันเว้าตามพื้นบ้านก็เอิ่นว่าท่าโยกอุบาสกเพิ่นไขจาแล้วแต่ไผถนัดเว้าแต่ว่าทางพระคุณเจ้าจารย์สุธรรมเพิ่นเอิ่นว่าพ่อประสุขแม่สีกาตามประสาคุณแจนคุณขันบุญสร้างโยเสมอ เท่าพระสุขบ่แม่นเท่าเสือเสือขันเพื่อปวงเหลียวไหลดอกไงเอ้ยไผกะลือซาเสียงดอกซาสันละเสือนยอง เขตตะวันนนห่องอารามหลวงกว้างใหญ่กะแม่นเท่านั้นละได้เจ้าพาสร้างก่อแปลง ศรัทธาหลายบ่เหือดแห้งได้ตกแต่งเสียนทานบริหารทางวัดบ่ขาดเจียนพอขังกะวังแต่บุญกุศลสร้างไปทางดีจังตั้งแต่งบ่ว่าเศร้าหรือแรงเข้าไปวัดสุมือนั้นมือเท่าบ่เป่าได้ ยามมือเศร้าเท่าสิลุกย่างง่ายกะเตรียมเครื่องจังหันถึงสายันยามเย็นนั้นถูกเทียนกะเตรียมพร้อมดอกไม้หอมน้ำห้อนหมอย่อถวายวัดยามคำไปฟังธรรมบ่เว้นไผพ่อกะเสือน้ำไปมือเป่าเท่าบ่เข้าสู่กำขันของเขตอารามหลวงสูงทั้งปวงกาใส่ดอกเพิงบารมีทอง ถือคำสอนพุทธเจ้าเป็นสัตว์จริงบ่ไหววันดอกแม่เอ้ยจังแม่นอัศจรรย์ทำพระองค์สาบสานขันบ้านแมงเสื่อนกระใจ ในตอนนี้คิดอยากส่งขอให้ดอกคนยากอนาถามีศาลาได้เศร้าพักบัดหาจอดมาค้างผู้เดินทางลูกกำพร้าอนาถาไลที่เพิ่งไผ่ผู้ถึงสิได้สนเจ้าท่านให้อิ่มนำผู้ลำบากยากลำกะเขินขาดอาหารน่าสงสารชีวิตผู้ยากจนหนให้ไผก็มีหลายโลนน่าเสียดายแต่ใจเหียน พ่อแม่เอ๋ยมีเป็นคนเป็นเกวียนเพิ่นกะก้อยกบไปบ่มีใดเจ้าพักเศร้า เสียดายเด้อ โอ้ยตัวของข้าสร้างบ่มีเงินตาจักแสนล้านเจ้ามูลมังสิบ่เอาไปหยังซอยแต่คนทุกข์ให้ให้หายความดอกสมเย็น เอาละเด้อมีสำนีกะบ่เว้นสิสงเคราะห์ไปตามมีหวังสิทำที่ความดีเจ้าก่อลงทานไว้ คงสุขใจเหลือล้นบัดคนจนได้ส่วนเพื่องตั้งใจมานั้นเอืองคันบ่ทำเถื่อนี้คงเหงาเศร้า ก็มนุ กา มนุ กา มนุ จัวไว้เพียงสำนีจังคอยไว้ที่หลังน้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่จังคอยฟังใหญ่สีกาให้เพิ่นพันนาวางเพิ่นอาจารย์มหาพิมพาเพิ่นสิใครจะอ้างดอกความเห็นประเด็นภาคยากน้ำเมียผู้นี้ย้อนเล่าขีตานีออม แม่ใหญ่เอ้ยหาล้างเทือเป็นจังหูสิบ่พร้อมดูคือหมดหมางเมือนย่านเสียเงินเสียทองบ่คอยพอใจด้วยเล่าก็เห็นมือพร้อมดอกเอออวยอยู่น้ำเนี่ยแต่ว่าสัวสิได้กะเที่ยวเอาจนเมื่อยข้าง หาหลังเถื่อโสสิป่ายาห่างดอกป่าปล่อยกะลูตนลูกหลายคนตาดำดำแม่บ่มีกะเหลือหายถึงอยากอายสิปากันย้ำเท่าสิอุดเอายานคนสาลาวสิจมสิว่ากะบ่ซาไผสิว่าข่อยยานกะตามแล้วแต่สิจาง ยายสีกาสิปากกาไผสาว่าเล่าแข็งเอาเพิ่นย้ายสีกาจังแม่นเล่าปากกาไผกะว่าแต่เล่าแข็งเว้ากะแหงจมแต่ทางหัววัดหอดแต่ยินหอดหัวบ้าน คนเลยพากันตานว่าฉันผ่านกะยานเปื่อภาษาเมียสื่อเสือแม่นผู้ใดสิบ่ยานมันจริงบ่ นะพอ กัน สมควรแล้ว นะ สิไหวลู
นะมัตถุ สุขตัสสะนอมจอมธรรมผู้ลือโลกนบนอบคำเพิ่นกล่าวแล้วอันแนวเอิ้นว่าพระธรรม เอกพระสูงผู้เลิศล้ำนั้นนำนออาริยาขอย่อมือข้าละวะต่อพระไตรสามแก้ว เมื่อนิมงคลแล้วมหาชัยโชคแมนม้วนมิตรหมายมาดมุ่งได้มาเข้าห่วมงาน จังว่าเจ้าภาพทานได้สร้างก่อกองบุญสละทุนทำทานจังแม่นใจหันกา มีศรัทธานักแน่นบ่คนแค้นไหววันเป็นอัศจรรย์จังว่าพี่และน้องก็มาพร้อมพำมวน ขอให้ดีเลิศล้วนมันเป็นสวนทางกุศลเกิดเป็นผลมหาศาลให้พ่อคุณคุณคำบุญที่ทำวันนี้บารมีก็ให้แผ่ให้แก่คุณพ่อแม่ผู้พ้นหนีจากแล้วให้พ่อได้ส่วนกุศล พ่อแม่เอ้ยผู้พ้นตายไปแล้วขันเจ้ายังบ่พ้นจากทุกข์ทรมานขอให้บุญบันดาลสู่สวรรค์เมืองแก้วหรือจะมีสุขแล้วให้พินโยสุดที่ยิ่งสวรรค์โลกมีจริงขอจงโนอยู่พูนให้เลิงเลือน เสินมนุ บัดนี้จับสำเนาภาคเรื่องสำเนียงก่อนสอนทรงยมประสงค์อยากรู้ให้ใจตั้งเจ้าต่อฟัง ฉันสิติดต่อตั้งตามหน้าที่ยายสีกาเป็นพัญญาประสกตาผู้แต่งทานบ่มีคาน ธรรมนั้นตั้งแต่อยู่กับเท่าบ่มีวันสิเว้นวางทรัพย์สมบัติกสิจางทานเทื่อนั้นเทื่อนี้ทวีขึ้นเจ้าบ่ถอย แต่ไปวัดก็บ่หมดมือละหน่อยจัดทรงประจำวันสิ่งคบฉันนุ่มเนยก็มากพอนักอึงเรื่องไปวัดถึงเสียเปลืองไปบ้างก็ยังใครขอบเคยทรงหลู่ตนหมู่พระสงฆ์เพิ่นบ่ได้ก่อสร้างงานจ้างดังพวกยูม เหตุให้มันสมแล้ววัดนี้ให้มันสมบ่เสียหน้าพระสุกตาเศรษฐีใหญ่จังแม่เล่าเลื่อมใสหมู่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าของเขาบ่ห่วงเปลืองสิขัดใจของเราก็ย่านคิดเกิดเรื่องก็คิดย่านเกิดเรื่องหาลังเถื่อก็เสียดาย หมายเสียเก็บให้เป็นการเพื่อนพันเอาไปท่านจอย อูกในในก็ใจคอยขันสิเตือนย่านลาวดาสิว่าข่อยหยาบซาเป็นคนเขียตนี้เหนียวย่านอยู่ดอกพอใหญ่ย่านบ่รอดเพราะกอดเกี่ยวหักยุงเกี่ยวอยู่หลายแนวแถวบ้านไก่แห่งมาขอแพ้บ่เศร้าละเอาจากแพ้ซองหรือแพ้เขาสารวนลนอังจักว่าแพ้ไปหยังหาแต่เรื่องก่อสร้างมาอ้างเจ้าแพ้ของ แต่ละวันนั้นพบพ่อสีหาหมูบ่ดูสมแบบจู่โจมบ่ซองยัดดอกใส่มือให้ถือไว้ เมิดวัดเหนือแล้วก็ยังวัดใต้สวมทั้งไก่กะว่าวุ่นโอ้พ่อเอ้ยปากว่าพาทำบุญเลยเสียเป็นบาปจอย พระวันก้อย เมื่อมนุษย์ บ่ว่าต่อแล้ววัดนี้บ่ว่าแต่เท่านั้นซ่องกาดเชิญกินดองซ่องกฐินอุเทศในลังมาละเอา ซ่องบุญแจกเขาซ่องบุญบวชนาคบุญบังไฟบุญดอกผาสิเป็นบาโพดว่าลาย นายอำเภอเพิ่นสิย้ายครูใหญ่ปลดเกษียณเลี้ยนเชิญไปในงานดอกอ่านเห็นสิเป็นบา จากชาวนาชาวคาเฮ็ดขึ้นหน้าขึ้นตาผู้จนให้พันแห่งติวโมทนาแบบนาหิวชิวลาอ่อนลา ย่านอยู่ดอกแม่ใหญ่บัดตายไปย่านบ่ได้ขึ้นฟ้าครอบไฟจมขมใน บ่พอใจก็ฝืนทำบ่อยากขาดประสบเท่า เจ็ดหลายเทว่าสิเว้าให้เล่าโซแจกใจว่าสิเว้าก็อยากอายจักมือหนึ่งข้างนานบาฟ้าก็บ่ฟัง ถือว่าโตมังคังมีมังบ่สะสมหยังกระจมเพพังลมละลายเสียอายบาน มาบัดนี้ยังสิสร้างลงทานสงเคราะห์คนจนให้ผู้เข็นใจจังเล่าว่าเท่าสิกาพ่ออยากให้หัวห้องกับพ้องกัน อดเด้อใจมึงจะเฝ้าคิดสั่นระเบิดพาจากขัดซ้อมต่อไปเห็นจัดก่อนเท่าเฉยไว้ จนยามใดกูสิเยยเนกคอย่อยำจังแม่นเหตุแม่นทำโพดว่าอยากได้นาสิเป็นบ้าผู้ก่อตาม ตำเพียกห้วยแม่น้ำผู้ใดว่าสิเป็นผลไงเอ้ยเว้าไปโดนกะอุกหลายบ่แม่นหลายสิลงไว้ ความในใจของข้ายายสิกาสิเว้าสู่บอกสามี ให้หำหัวปรึกษาเท่า ให้สวงใจนั่นละนา สามทางอยู่ เท่าวันนี้เอ้ยได้ยินว่าเจ้าสิสั่งจัดแจงโรงท่านบริการคนจนแจกฟรีของเขาวติ เจ้าสิหาเสียงไว้สมัครสอสอสมัยหน้าสันบ่
บ่ยี่บ่แม่นดอกเถาแต่ว่าข่อยนั้นสงสารหน้าผู้คนจนทุกข์ยากหากว่าข่อยบ่ซอยให้ไผสิกล้าแต่งท่านสันเดบ่แม่นข่อยสิหาเสียงได้เลยเนี่ยเถา
เว้าจังเว้านี่เจ้าสิสร้างโรงท่านในหลีนั่นแหละวติเท่า
เอาก็สิสร้างอีหลีนั่นละเว้ยเนาะข่อยตั้งใจมาตั้งแต่ดนแต่นานละยามข่อยมีก็ให้ข่อยเฮ็ดซะแหม
มันสิบ่หนักโพดหรือเฒ่าเอ้ยตั้งแต่ท่านเข้าวัดกับบ่เบิดเมื่อละหน่อยเจ้ายังสิสร้างโรงทานเอิ้นคนมาเอาฟรีอีกมันสิบ่เป็นการตำแก้วห้วยแม่น้ำสติค่อยว่าน่ะแม่
บา เมดก็ให้มันเมดเปียงเลยเนี่ยอันซาสมบัติเล่านี่มันตายแล้วมันเอาไปนำบ่ได้เฮ้ยเจ้าสิเอาไปนำอยู่สันติบัติตายแล้ว
เอาก็บ่เอาไปละแต่ว่าลูกเต้าเฮาเด้สิให้เขากินหยังสนะ
โอ้ยสิไปห่วงข้าเจ้าอีหยังอีกเลี้ยงมาผ้าใหญ่อันใดก็มีส่วนส่วนแนวตีนมือมีพร้อมพวกเขามีวิธีเอาตัวรอดกันแล้วกันละนะแล้วแม่นเจ้าสิห้ามข่อยสันติมาคือจังส่งลำลีลำไล่เทกันละเด้อเนี่ย
บ่ คันเจ้าเสียดอีหลีข้อยก็บ่ว่าดอกเพราะว่ามันเป็นสมบัติของเจ้าเป็นสิทธิของเจ้าสันเด้
อย่าว่าจังสันแม่เฒ่า อันมันบ่แม่นของข่อยผู้เดียวดอกกับของเฮาทั้งสองคนนี่ล่ะข่อยกับเจ้านั่นล่ะมีสิทธิ์ทอกันนั่นล่ะคันแม่นเจ้าบ่ขัดบ่ของข่อยก็สิสร้างสันดอกเด้เดี๋ยวนี้
ข่อยบ่ขาดแล้วแต่เจ้าก็ยังว่าเนาะ
บ่ขัดบ่ขัดก็เฮ็ดหน้าซื่นๆกว่านั้นจักหน่อยนะแม่ล่ะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็จะใส่เฮ็ดหน้าเศร้าเกิดชาติหน้าเพิ่นสิได้ผัวผู้เฒ่ามากอดคิงซ่าคือจังนางอมิตตาเพิ่นว่านั่นเด้
จะเว้าบาปข่อยได้
เมื่อประสบเท่าผู้เศรษฐีได้ตั้งใจจะสร้างโรงทานแล้ว ก็ได้สั่งการให้บริวารเริ่มจัดเอาสิ่งของออกไปตั้งโรงทานตั้งแต่บัดนั้นเอกเทวสังขันอยู่มาวันหนึ่งสองสามีภรรยาคือศรีกาและกปสกก็ได้ไปนมัสการหลวงพ่อสุธรรม เพื่อที่จะได้เรียนถามถึงวิธีการบำเพ็ญบุญเมื่อไปถึงแล้วก็พากันนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งก็มีณกาละครั้งนั้นแล
อนุสนธิงคเตตวาธัมมังเทเสนโต บัดนี้อาตมาภาพจะดำเนินหน้าที่แทนหลวงพ่อสุธรรมสืบต่อไปดังใจความว่า เมื่อพระธรรมเสนาบดีหรือหลวงพ่อสุธรรม ได้เห็นท่านเศรษฐีและภริยานั่งในที่อันสมควรแล้วจึงมีวาจาไต่ถามว่า คือได้ยินข่าวว่าท่านเศรษฐีสิสร้างโลงท่านปันแจกสงเคราะห์คนยากให้ให้เขาได้เพิ่งบุญวตีขออนุโมทนานำเด้อโยมพ่อเศรษฐี
โอ้ยแม่นล่ะขน่อยกับผมก็ได้สั่งให้คนการคนงานเขาเริ่มจัดการไปหลายอันหลายแนวแล้วมื้อนี้ก็เลยพาแม่ออกมานมัสการเพื่ออยากจะเรียนถามถึงปัญหาหลายๆอันหลายๆแนวเท่าสีกา นั่นเท่าจมว่าอยากถามพระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่สันดอกขะน้อย
โอ้อันที่จริงนั่นข่อยบ่จมว่าอยากถามเพิ่นปานใดดอก ข่อยว่าสิถามเจ้าแต่อยู่บ้านพุ่นล่ะข่อยยังย่านเจ้าข้าสันเด้ข่อยจังมาถามอยู่วัดนี่ห้าเจ้าข้าข่อยสิให้เพิ่นยักคู่ซอยแก้ให้สันดอก
โอ้ยแล้วมันเจ้าสิถามหยังข่อยอันข่อยจังสิฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้เจ้ามาสั่งคิดเว้าคิดว่าเออแต่ว่าดีคือกันนั่นล่ะมนต์หลวงพ่อเพิ่นนั่งฟังอยู่นำก็ดีแล้วถามข่อยเบิ่งดูมันเจ้าสิถามข่อยหยังถามมันข่อยฆ่าเบิ่งกัน
โอ้กจักเจ้าเสียค่าให้บ่ค่าล่ะแต่ว่ามันเป็นปัญหาของใจข่อยอยู่ตาโดนแล้วสันดอก
กะจังว่านั่นล่ะเจ้าอยากฮู้อีหยังลองถามข่อยเบิ่งกัน
ข่อยอยากฮู้ว่าบุญท่านเขานั่นเป็นโตจังไดบุญท่านศาสตร์ท่านหมอนเป็นโตจังไดบุญท่านผ่าพรแพร่พันนั่นเป็นโตจังไดว่าสันดอก
มันก็คือกันนั่นแหล้ว
อ้าวสร้างมาเสียคือกันบุญท่านศาสตร์สิว่าเป็นโตเปเปคือศาสตร์นี่บ่อันบุญท่านหมอนก็สิว่าเป็นโตโคโลคือหมอนนี่บ่
เฮ้ยมันสิไปเป็นได้จังไสจังซั่นเดี๋ยวนี้อัน แม่นเจ้าบ่เคยเห็นเข้าเจ้าค้าขายหงายมือแน่บ่เดี๋ยวนี้
ก็เคยเห็นอยู่
แล้วฮะนี่ อันเงินขายของหลายอันหลายแนวน่ะมันเป็นบาทจังไดเงินขายผู้นี่เป็นบาทจังได เงินขายบักมี่บักม่วงนี่มันเป็นบาทจังไดฮะเนี่ย
ก็สิเป็นบาทคือกันนั่นตัวเนาะ
มันแม่นบ่ เงินขายหมากๆก็สิบ่เป็นอ่องป้องแอ่งแป้งคือหมากๆนี่เตียนเงินขายผู้ก็สิบ่เป๋เล็บเสคือผู้นี่หรือ อันเงินขายหมักมี่นี่ก็สิบ่เป็นน้ำสักลากคือกันกับบักมี่นี่ทีเดียว
จังแม่นเว้าไปทัวเนาะเจ้าก็ได้ผู้ใดซาวาเงินมันสิเป็นอ่องป้องแอ่งแป้งเนาะ บ่แม่นเงินบักข้อมันก็สร้างเว้าอันชื่อว่าเงินบาทว่านี่บ่ว่าตาขายหยังล่ะก็สิเงินซุ่มเก่านี่ล่ะเงินพี่บ้าที่สิเป็นน้ำกักซากคือบักมี่
อันเงินนี่ขายหยังก็เป็นบาทคือกันหมดนั่นล่ะวะติ
เออ
บุญนี่มันก็สิคือกันนั่นตัวท่านอันไหนมันก็สิเป็นบุญคือเก่าเป็นบุญโตเก่านั่นตัว